ครับก็ต้องขอบคุณนักกีฬาทุกคนนะครับที่ไปทำหน้าที่รวมถึงผู้ฝึกสอนด้วยนะครับครั้งนี้เนี่ยเรามีนักกีฬาถึงเจ็ดสิบกว่าคนนะครับเจ็ดสิบสี่คนแล้วก็เจ้าหน้าที่อีกรวมทั้งหมดทัพนักกีฬาเราเนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าคนนะซึ่งทุกคนเนี่ยได้ทำหน้าที่อย่างสมศักดิ์ศรีนะครับแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนมีความสุขนะครับก็ขอขอบคุณสมาคมที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งทั้งทั้ง สองสมาคมนะครับที่ได้เหรียญทองและก็ได้เหรียญอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ทางผู้บริหารของคณะพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งก็ได้ร่วมกันทำงานกับการกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งนี้เราก็ถือว่าเราได้บรรลุเป้าหมายนะครับที่เราได้ตั้งเอาไว้นะครับเพราะว่าเราตั้งใจนะครับว่าเราจะต้องเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนเพราะเหรียญรวมเราก็จะได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ได้อันดับยี่สิบห้าของโลกนะครับแล้วก็อยู่อันดับหกของเอเชียนะครับซึ่งก็เป็นไปตามเป้าหมายนะครับแผนต่อไปนะครับเราก็คงจะทำงานกันอย่างหนักต่อไปนะครับเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเราได้ประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เห็นว่าประเทศต่างๆเนี่ยพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมากหลายประเทศเนี่ยเราต้องใช้ความสามารถอย่างสูงเลยนะครับกว่าจะได้เหรียญมาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับนักกีฬาที่ได้เหรียญทุกคนนะครับแล้วก็ทุกคนนะครับก็ถือว่าเป็นฮีโร่ของคนไทยนะเราก็อยากที่จะให้พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับได้ติดตามนะครับแล้วก็ให้ความสนใจนะครับกีฬาคนพิการมากขึ้นเราการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรามีการถ่ายทอดสดกีฬาคนพิการ
ก็อยากให้ทุกคนลอง ถ้าไม่มีที่ไปที่ไหนก็มาเที่ยวภูเก็ตได้นะคะ
ซึ่งก็ได้เสียงตอบรับเป็นอย่างดีนะครับก็ หวังว่านะครับคนก็จะได้รู้จักนักกีฬาได้รู้จักกีฬาคนพิการซึ่งผมยืนยันได้นะครับว่ามีความสนุกตื่นเต้นไม่แพ้กีฬาคนทั่วไปครับ
ในส่วนของการผลักดันเพื่อให้ ผู้ที่มีผลงานเนี่ยค่ะ
ครับ
เอ่อได้มีงานทำแล้วก็สร้างความยั่งยืนในด้านอาชีพให้กับเขาตอนนี้ทางกกทจะมี
อันนี้เป็นนโยบายนะครับของทางการกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับท่านมีความตั้งใจนะครับแล้วก็
นโยบายเรื่อง
ทำนโยบายให้เป็นรูปธรรมในเรื่องของการสร้างงานให้กับนักกีฬาและก็รวมถึงบุคลากรกีฬาด้วยนะครับไม่ใช่นักกีฬาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้มีฐานข้อมูลแล้วนะครับว่านักกีฬาแต่ละคนที่ผ่านการแข่งขันพาราลิมปิกซึ่งเป็นสุดยอดของกีฬาคนพิการแล้วเนี่ยเราจะดูแลเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักกีฬาก็จะไม่มีความกังวลนะครับในเรื่องของอาชีพนะสามารถที่จะฝึกซ้อมได้เต็มที่นะครับแล้วก็สร้างผลงานให้กับพี่น้องชาวไทยได้อย่างสุดความสามารถครับ
พูดถึงการเตรียมความพร้อมสำหรับ
คราวนี้นะครับผมคิดว่าเป็นเวลาที่ สั้นแล้วนะครับเพราะว่าเหลือเวลาแค่สามปีเท่านั้นนะแล้วก็เท่าที่ผมได้พูดคุยนะครับในหลายชนิดกีฬาเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนกฎกติกา มีการเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับซึ่งก็ตอนนี้เนี่ยเราก็วางแผนนะครับในการที่จะปรับกลยุทธ์ต่างๆผมยกตัวอย่างนะครับอย่างบ็อกเซียนะซึ่งเราได้เหรียญทองมาประเภททีมเนี่ยสามสมัยติดต่อกันนะครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับไม่เคยมีทีมไหนทำได้เขาก็จะมีการเปลี่ยนกติกานะครับก็ทำให้เราจะต้องปรับตัวขึ้นอีกนะครับเพราะว่าทั้งลูกที่โยนเองนะครับแล้วก็การจัดคนต่างๆเนี่ยก็เปลี่ยนไปรวมถึง Wheelchair Racing ด้วยนะครับซึ่งผมเรียนว่า Wheelchair Racing ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติอย่างมากนะคนที่มาพบผมเนี่ยนะผมไปอยู่เจ็ดวันเนี่ย มีต่างชาติเข้ามาแสดงความยินดีกับประเทศไทยถามว่าเอ๊ะทำไมเราเก่งจังเลยนะทำไมทัพนักกีฬาคนพิการของเราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะก็ทราบข่าวว่าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปรับให้ได้ทันกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องเก็บตัวฝึกซ้อมทันทีนะครับในรูปแบบของศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาตินะครับซึ่งเราก็จะนำวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาใช้ให้มากยิ่งขึ้นรวมถึงเรื่องของการดูแลอาการบาดเจ็บของนักกีฬานะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าแม้ว่าเราจะเตรียมกันมาอย่างดีแล้วเนี่ยแต่ก็มีนักกีฬานะครับที่ได้รับบาดเจ็บและก็พลาดเหรียญทองไปอย่างน่าเสียดายเช่นแบดมินตันหญิงนะครับเราก็คงจะต้องมาเน้นกันนะครับในเรื่องของการรักษาดูแลร่างกายแล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาให้มากขึ้นครับ โอเคครับขอบคุณครับ